ภารกิจรัก
เริ่มต้นด้วยรัก รักอันยิ่งใหญ่ พระบิดาทรงใช้ทรงสร้างเรามา สร้างตามฉายาพระองค์มีเจตจำนงเสรี และมีชีวิตเพื่อรักรับใช้พระองค์แต่เป็นมนุษย์ ที่พลั้งพลาดผิด ปล่อยชีวิตของตนอยู่บนหนทางชั่วช้า พระยังคงความเมตตา ทรงพระเยซูบุตรามาไถ่บาปเรา ทนทุกข์และตายเพื่อเรา โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อาจทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู โอ้พระเยซู โอ้พระเยซู พระองค์คือสุดยอดดวงใจ หากไร้พระองค์ลูกคงไม่อ จทำสิ่งใด ฝากชีวิตไว้มอบให้พระองค์แลดู สุดท้ายก็รัก รักยังคงอยู่ รักของพระเยซูสัมผัสใจเรา เราจึงมีภารกิจ คือชีวิตที่เป็นพยานต่องานความรัก ความรักของพระเยซู
วันอาทิตย์ที่ ยี่สิบแปด สิงหาคม บทอ่านจากหนังสือบุตรศิลา ลูกเอ๋ย ไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใด จงทำด้วยความอ่อนโยนเถิด แล้วท่านจะเป็นที่รักมากกว่าคนให้ของกำนัล ท่านยิ่งเป็นใหญ่มากขึ้นเท่าใด ก็ยิ่งต้องถ่อมตนลงมากเท่านั้น แล้วพระเจ้าจะโปรดปรานท่าน เพราะพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่ พระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย ผู้มีใจดื้อดึงจะรับทุกข์ทรมานอย่างหนัก คนบาปยิ่งจะสะสมบาปมากขึ้น ผลร้ายของความเย่อหยิ่ง ยากอย่างยิ่งที่จะบำบัดได้ เพราะความชั่วร้ายฝังรากลึกในตัวเขา จิตใจของคนฉลาดย่อมไตร่ตรองเรื่องอุปมา ผู้มีปัญญาย่อมใฝ่หาคนที่ตั้งใจฟัง บทอ่านจากจดหมายถึงชาวฮีบรู พี่น้อง ท่านทั้งหลายไม่ได้เข้าใกล้สิ่งที่ประสาทสัมผัสได้ หรือสิ่งที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วง หรือสิ่งที่มีความมืดมัวและมืดมิด หรือพายุ หรือเสียงแตร หรือพระสุรเสียง ซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ยิน พากันร้องขอให้ยุติ เพราะพวกเขาทนไม่ได้ ที่จะฟังพระบัญชาที่ว่าใครก็ตามแม้นสัตว์ ถ้าสัมผัสกับภูเขาจะต้องถูกหินทุ่มให้ตาย ภาพที่เห็นช่างน่าสะพรึงกลัวยิ่งนัก จนโมเสสถึงกับพูดว่า ข้าพเจ้ากลัวจนตัวสั่น แต่ท่านเข้ามาถึงภูเขาซิโยน และนครแห่งพระเจ้าผู้ทรงชีวิต คือนครเยรูซาเล็มในสวรรค์ ซึ่งมีทูตสวรรค์เหลือคณานับ ท่านเข้ามาถึงที่ชุมนุมฉลองชัย และมาถึงชุมนุมของบุตรคนแรก ที่ได้รับการลงชื่อไว้ในสวรรค์แล้ว มาถึงพระเจ้าพระตุลาการของมนุษย์ทุกคน ร่วมกับบรรดาจิตของผู้ชอบธรรม ที่บรรลุถึงความสมบูรณ์แล้ว และยังเข้ามาถึงพระเยซูเจ้า ผู้เป็นคนกลางแห่งพันธสัญญาใหม่ บทอ่านจากพระวรสารนบุญลูกา บทที่สิบสี่ ข้อหนึ่ง ข้อเจ็ดถึงข้อสิบสี่ วันสัปโตวันหนึ่ง พระเยซูเจ้าเสด็จไปเสวยพระกยาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง ผู้ที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองพระองค์ พระเยซูเจ้าทรงสังเกตเห็นผู้รับเชิญ ต่างเลือกที่นั่งที่มีเกียรติ จึงตรัสเป็นอุปมากับพวกเขาว่า เมื่อมีใครเชิญท่านไปในงานมงคลสมรส อย่าไปนั่งในที่ที่มีเกียรติ เพราะถ้ามีคนสำคัญกว่าท่านได้รับเชิญมาด้วย เจ้าภาพที่เชิญท่านและเชิญเขาจะมาบอกท่านว่า จงให้ที่นั่งแก่ผู้นี้เถิด แล้วท่านจะต้องอับอายไปนั่งที่สุดท้าย แต่เมื่อท่านได้รับเชิญ จงไปนั่งในที่สุดท้ายเถิด เพื่อเจ้าภาพที่เชิญท่านจะมาบอกท่านว่า เพื่อนเอ๋ย จงไปนั่งในที่ที่ดีกว่านี้เถิด แล้วท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าผู้ร่วมโต๊ะทั้งหลาย เพราะทุกคนที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลง แต่ทุกคนที่ถ่อมตนลง จะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น พระองค์ตรัสกับผู้ที่เชิญพระองค์ว่า เมื่อท่านจัดเลี้ยงอาหารกลางวันหรืออาหารค่ำ อย่าเชิญมิตรสหาย พี่น้อง หรือเพื่อนบ้านที่มั่งมี เพราะเขาจะเชิญท่าน และท่านจะได้รับการตอบแทน แต่เมื่อท่านจัดงานเลี้ยง จงเชิญคนยากจน คนพิการ คนง่อย คนตาบอด แล้วท่านจะเป็นสุข เพราะคนเหล่านั้นไม่มีสิ่งใดตอบแทนท่านได้ ท่านจะได้รับการตอบแทนจากพระเจ้า เมื่อผู้ชอบธรรมกลับคืนชีวิต
พร้อมนำพระวาจานั้นเข้าสู่ในใจ และยินดี
สวัสดีครับพี่น้องที่รักทุกท่านบทพระคัมภีร์ที่เราจะพิจารณากันในครั้งนี้นะครับเป็นพระคัมภีร์ของวันอาทิตย์สัปดาห์ที่ยี่สิบสองในเทศกาลธรรมดานะครับ เรายังอยู่ในปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรม แล้วเราต้องออกไปทำกิจการงานความเมตตาที่เป็นรูปธรรมอันนี้เป็นหัวใจหลักของเอ่อ ปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมที่สมเด็จพระสันตะปาปาฟรังซิสได้ทรงพระกรุณาประกาศให้ปีนี้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมสำหรับคริสตชนนะครับ เราเข้าไปขอรับพระเมตตาจากพระเป็นเจ้าในการที่พระองค์ทรงอภัยบาป และยกโทษบาปให้แก่เราโดยการเข้าไปขอรับพระคุณการุณบริบูรณ์ในปีนี้ปีศักดิ์สิทธิ์เป็นพิเศษพระเป็นเจ้าอภัยบาป และยกโทษบาปที่ทำมาตลอดชีวิต เพราะจะไม่พูดถึงเงื่อนไขในการที่เราจะไปรับพระคุณการุณบริบูรณ์ในครั้งนี้นะครับเพราะเราได้พูดกันมาหลายครั้งแล้วเพียงแต่จะยกขึ้นมาเพื่อบอกว่าพอเราจะออกไปทำกิจเมตตาเราก็ต้องเป็นคนที่ฉลาด เราอย่าทำตัวเหมือนกับเป็น เศรษฐีใหม่ไปถึงแล้วก็แจก ให้โดยที่ไม่สมเหตุสมผล บางครั้งเราเอาไปวางตัวเหมือนกับว่าเราเป็นคนที่ เอ่อเหนือกว่าคนอื่นการให้ของเราก็ไม่เกิดผลอะไรเพราะเราไปให้ด้วยการทำให้เขารู้สึกผู้อื่นเนี่ย ต่ำต้อยกว่าเรา แล้วดีไม่ดีในโลกของเราที่ทำกันอยู่ทุกวันนี้ก็เป็นลักษณะนี้คือว่ามีการบริจาคมีการให้สิ่งของมีการช่วยงานสังคมสงเคราะห์ช่วยเหลือคนอื่นแต่ทำเหมือนคนอื่นว่าต้องเป็นคนชั้นสองรองจากเรา บุคลิกแบบนี้เองเป็นบุคลิกที่เราอยู่ในปีศักดิ์สิทธิ์แห่งเมตตาธรรมเนี่ยเราควรระวังอย่างยิ่ง บทพระคัมภีร์ทั้งสามบทในวันนี้กำลังจะพูดถึงบุคลิกอันหนึ่งที่จะทำให้เราไม่เป็นคนแบบนี้นะครับไม่เป็นคนที่พอให้คนอื่นหน่อยนึงก็ทำเป็นตัวเองอยู่เหนือกว่าเขา พอเราอยู่ในสถานภาพที่ ช่วยเหลือคนอื่นได้ก็ต้องทำให้คนอื่นรู้สึกว่าต่ำต้อยกว่าเราเราจะไม่เป็นบุคลิกแบบนี้เลยนะครับเพราะฉะนั้นบทพระคัมภีร์ทั้งสามบทในวันนี้จึงเสนอบุคลิกอันหนึ่งซึ่งเป็นบุคลิกที่สำคัญมากในชีวิตคริสตชนก็คือความสุภาพถ่อมตนนะครับ นักบุญในศาสนาของเราเกือบทุกองค์นะครับ พูดเหมือนกันหมดเวลาไปถามเขาก็จะบอกว่า รากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวงเนี่ย คือความสุภาพถ่อมตนหรือนักบุญในอดีตปิตาจารย์ในพระศาสนาของเราจะสอนว่า ความสุภาพถ่อมตนเป็นรากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวง ฤทธิกุศลแปลว่าอะไรฤทธิกุศลแปลว่าคุณธรรมนะครับมีฤทธิกุศลเหนือธรรมชาติได้แก่ความเชื่อ ความไว้วางใจ และความรักนะครับความไว้วางใจปัจจุบันเราอาจจะแปลเป็นความหวังนะครับความเชื่อเชื่อในองค์พระผู้เป็นเจ้าหวังในองค์พระผู้เป็นเจ้าและรักในองค์พระผู้เป็นเจ้าและเพื่อนมนุษย์ ความเชื่อความหวังและความรักเป็นฤทธิกุศลเหนือธรรมชาติเราต้องวิงวอนขอพระทุกวัน แต่บรรดานักบุญสรุปบอกว่าใครที่จะมีความเชื่อความหวังความรัก ความสุภาพถ่อมตนเป็นรากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวงลูกอยากมีสามอย่างนี้สิ่งแรกที่ลูกต้องทำคือลูกต้องสุภาพถ่อมตน ลูกจะเชื่อในพระเป็นเจ้าถ้าลูกอวด ทำตัวสูงส่งยิ่งใหญ่ลูกจะเข้าไปเชื่อองค์พระผู้เป็นเจ้าผู้ซึ่งอยู่สูงกว่าเราได้อย่างไร เราเข้าหาพระเป็นเจ้าในฐานะที่พระองค์ประทับอยู่ตรงนี้ เราอยู่ตรงนี้ถ้าเราเข้าไปอย่างนี้กี่ครั้งเราก็เป็นคนมีความเชื่อเพราะเราเชื่อว่าพระเป็นเจ้าเป็นพระผู้สร้างโลกจักรวาลสรรพสิ่งทั้งมวลและก็ชีวิตเราด้วย เราจะเห็นว่าความสุภาพเนี่ยเป็นรากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวงคือเป็นรากฐานของคุณธรรมความดีทั้งปวงในชีวิตของผู้คน แล้วเมื่อพูดอย่างนี้แล้วพ่อคิดว่าแม้แต่คนไม่ได้นับถือศาสนาคาทอลิก บรรดาปราชญ์ทั้งหลายในโลกก็จะเห็นพ้องต้องกันว่าความสุภาพถ่อมตนนี่เป็นสิ่งแรกที่เราต้องมีในชีวิตเพราะถ้าเราไม่มีสิ่งนี้เราไม่สามารถจะมีสิ่งอื่นเติมเต็มเข้ามาในชีวิต พ่อยกตัวอย่างง่ายๆว่า คุณธรรมสิ่งนี้แม้ในวัฒนธรรมอื่นเช่นวัฒนธรรมของของคนจีนนะครับคนจีนเขาถือว่าความสุภาพถ่อมตนของลูกศิษย์เนี่ยเป็นสิ่งที่ เป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะมีวิชา เพราะฉะนั้นอาจารย์จึงสอนลูกศิษย์บอกว่าเวลาลูกศิษย์เข้ามาหาอาจารย์เนี่ยพยายามทำตัวเป็นแก้วน้ำที่ว่างๆแล้วอาจารย์จะได้เติมน้ำลงไปในแก้วเนี่ยให้เต็ม เราไปถึงเราคุยใหญ่เลยเรามีไอ้นั่นเรามีไอ้นี่เราเก่งอย่างนั้นเราเก่งอย่างนี้และอาจารย์บอกลูกศิษย์บอกว่าฉันไม่มีอะไรจะเติมให้เธอแล้วฉันสอนเธอไม่ได้เพราะว่าชีวิตเธอเต็มหมดแล้วนี่ ไปเถอะกลับไป ไม่มีอะไรจะสอน เพราะฉะนั้นความสุภาพถ่อมตนเป็นจุดเริ่มต้นของคุณงามความดีทั้งปวงที่จะเข้ามาในชีวิตความสุภาพถ่อมตนเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เรารู้สึกว่าเราพร่องความดีขอพระองค์ทรง ทรงส่งความดีเข้ามายังชีวิตของเรา เพราะฉะนั้น คำพูดของบรรดานักบุญที่บอกว่าฤทธิกุศล ทั้งปวง ความสุภาพถ่อมตนเป็น รากฐานของฤทธิกุศลทั้งปวงฤทธิกุศลเหนือธรรมชาติความเชื่อความหวังความรักแล้วฤทธิกุศลตามธรรมชาติแหละครับก็ ความรอบคอบ ความกล้าหาญ ความมัธยัสถ์ความอดทนความขยันหมั่นเพียรความสม่ำเสมอนี่เป็นฤทธิกุศลตามธรรมชาติที่เราต้องมีในชีวิตผู้คนแต่สิ่งต่างๆเหล่านี้จะมาก็ต่อเมื่อเราเป็นคนสุภาพถ่อมตน เราอยากจะเป็นคนที่มีคุณธรรมหรือฤทธิกุศลความสม่ำเสมอ ความสม่ำเสมอก็คือเราต้องคิดว่าเราเราต้องทำอีกเยอะเรายังไม่เก่งพรุ่งนี้เราต้องตื่นแต่เช้าไปทำ เรายังไม่รวยเรายังไม่สามารถจะช่วยเหลือคนอื่นได้มากพอพรุ่งนี้เราต้องเริ่มงานแต่เช้า ความคิดแบบนี้เองใช่ไหมครับที่ยังคิดว่าเรายังไม่เก่ง เรายังช่วยคนอื่นไม่พอจึงเป็นจุดเริ่มต้นของการที่เราจะต้องขยันแล้วออกไปทำ เราจะเห็นได้ว่าบทพระคัมภีร์ในวันนี้ทั้งสามบทเนี่ยกำลังมุ่งถึงความสุภาพแล้วทั้งสามบทเอามาจากพระคัมภีร์เล่มใดบ้างอันนี้เป็นสิ่งที่น่าสนใจมากว่ามีด้วยหรือในพระศาสนาคาทอลิกของเราพระคัมภีร์เล่มไหนนะที่พูดถึงฤทธิกุศลความสุภาพ เดี๋ยวพบกันช่วงที่สองครับ
คุณเชื่อในพลังแห่งความรักมากแค่ไหน พบกับรายการ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณ รายการที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าความรักยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกอย่างมากมาย รับชมได้ทุกวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
พระคัมภีร์เล่มไหนกันครับที่ได้พูดถึงความสุภาพถ่อมตน ในวันนี้บทอ่านที่หนึ่งนำมาจากหนังสือบุตรซีรา ไม่ยากเพราะว่าหนังสือบุตรซีราเป็นหนังสือที่รวบรวมคำสอนของชาวยิวโบราณที่เขาซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ก็รวบรวมคำสอนที่เขาซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้า ที่สอนลูกๆให้ซื่อสัตย์บ้างคำสอนเหล่านี้เขาเอามารวบรวมกัน ไว้ในหนังสือและหนังสือเล่มนี้คนที่รวบรวมเนี่ย เขาชื่อซีรานะครับ คำสอนของเขาเนี่ยคือซีราเนี่ยลูกเขาเป็นคนรวบรวมจึงชื่อว่าบุตรซีราก็ก็มีคนหนึ่งเอามาเขียนเป็นเล่มเก็บไว้นะครับ เราอาจจะรู้คร่าวๆเท่านี้ว่าประวัติอ๋อบุตรซีราแปลว่าคนชื่อซีราเป็นชาวยิวโบราณที่ซื่อสัตย์ต่อองค์พระผู้เป็นเจ้าเขาสอนลูกหลานและคำสอนของเขาลูกเขาเนี่ยรวบรวมไว้จึงชื่อบุตรซีรา บุตรซีราพูดอย่างไรในบทอ่านที่หนึ่ง ลูกเอ๋ยไม่ว่าท่านจะทำสิ่งใดจงทำด้วยความอ่อนโยนเถิด แล้วท่านจะเป็นที่รักมากกว่าคนให้ของกำนัล ท่านยิ่งเป็นคนใหญ่มากขึ้นเท่าใดท่านก็ยิ่งถ่อมตนลงมากเท่านั้น แล้วพระเจ้าจะโปรดปรานท่าน เพราะพระอานุภาพขององค์พระผู้เป็นเจ้านั้นยิ่งใหญ่พระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย ผู้ใดมีใจดื้อดึงจะรับทุกข์ทรมานอย่างหนักคนบาปยิ่งจะสะสมบาปมากขึ้น ผลร้ายของความเย่อหยิ่ง ยากอย่างยิ่งที่จะบำบัดได้ เพราะความชั่วร้ายฝังรากลึกในตัวเขา จิตใจของคนฉลาดย่อมไตร่ตรองด้วยอุปมาผู้มีปัญญาย่อมใฝ่หาคนที่ตั้งใจฟัง หนังสือบุตรศิรานี่ลึกซึ้งนะครับคนที่เขามีปัญญาเขาก็ย่อมใฝ่หาคนที่ ตั้งใจฟัง เราอยากจะสอนถ้าเขาไม่อยากจะฟังเราก็ไม่อยากจะเล่าอะไรให้เขาฟังแล้วใครนะครับคือคนที่ไม่อยากจะฟัง ก็คือคนที่หยิ่งจองหองใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคนมีปัญญาใฝ่หาคนที่เขาอยากจะฟังเพราะฉะนั้นบุตรศิราเขาพูดทำให้เราเข้าใจได้เลยว่าโอ้ทำไมนะความสุภาพถ่อมตนจึงเป็นรากฐานของ ของฤทธิกุศลทั้งปวงของคุณธรรมทั้งปวง ผู้มีปัญญาย่อมใฝ่หาคนที่ตั้งใจฟัง ข้อนี้เราก็ต้องเอาไปคิดอ๋อเพราะฉะนั้นเราไม่ตั้งใจฟังแล้วใครก็จะพูดเรื่องดีๆให้เราฟังละ เราไม่ตั้งใจฟังเพราะเราอวดดีอวดเก่งแล้วเราจะมีของดีๆเข้ามาในชีวิตเราไหมล่ะ จิตใจของคนฉลาดย่อมไตร่ตรองเรื่องอุปมาเพราะฉะนั้นคนฉลาดจิตใจของคนฉลาดย่อมไตร่ตรองเรื่องอุปมาแล้วเดี๋ยวครูบาทเขาก็จะเล่าคำอุปมาให้เราฟังอีกให้เราเอาไปไตร่ตรองแล้วเราจะเป็นคนฉลาดแต่ถ้าเราทำตัวให้รู้สึกว่าเราไม่อยากฟังเราก็จะไม่สามารถมีอุปมาหรือมีเรื่องประเทืองปัญญาหรือมีเรื่องที่ทำให้สติปัญญาเราได้คิดเพิ่มพูนความเฉลียวฉลาดเข้ามาในชีวิตเราได้เลย ปีหนังสือบุตรศิรายังบอกอย่างไรอีกนะครับประโยคนี้ก็น่าสนใจมากนะครับพระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย อันนี้แปลว่าอะไรครับหมายความว่าเราทุกคนเป็นคนสุภาพถ่อมตนถูกแล้วแต่บอกว่า พระองค์ทรงได้เรียกรับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย เอ๊ะมันแปลกดีนะพระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย มันมีสองความหมายซ้อนกันอยู่ในคำคำนี้คำคำหนึ่งก็คือว่าเมื่อใดที่เราพบเห็นคนที่ทำตนเป็นคนสุภาพถ่อมตน ในชีวิตของเขาเวลานั้นนะครับเป็นเวลาที่เขากำลังฉายพระสิริรุ่งโรจน์ขององค์พระผู้เป็นเจ้า คนคนนี้เป็นคนเก่ง เป็นคนเรียนหนังสือได้ดีเป็นคนทำกิจการงานอย่างดีพร้อมแต่ก็เป็นคนสุภาพถ่อมตนยิ่งเขาแสดงความสุภาพถ่อมตนในชีวิตของเขาท่ามกลางความเก่งความสามารถเขามากแค่ไหนชีวิตของเขาก็เป็นการสะท้อนพระสิริรุ่งโรจน์ของพระเป็นเจ้ามากขึ้นเท่านั้นเพราะฉะนั้นประโยคของบุตรศิลาจึงบอกว่าพระองค์ทรงได้รับเกียรติจากผู้ต่ำต้อย พระเป็นเจ้าไม่ทรงได้รับเกียรติจากคนที่เย่อหยิ่งจองหองที่ไปที่ไหนเราแสดงตัวโอ้อวด ความรู้ข่มเหงคนอื่นเพราะฉะนั้นหนังสือบุตรศิราได้ให้ความหมายนี้แล้วซ้อนอยู่กับอีกความหมายหนึ่งก็คือว่าแล้วในบรรดาคนที่อยู่กันโดยที่เขามีความสุภาพถ่อมตนต่ำต้อยชาวบ้านทำหน้าที่ประจำวันอย่างดีไม่คิดจะข่มเหงคนอื่น อันนั้นนะครับชุมชนแบบนี้เป็นชุมชนที่พระกิตติมงคลของพระเป็นเจ้าก็เผยแสดงออกมา แต่ว่าประโยคนี้ก็สำคัญครับ จงทำด้วยความอ่อนโยนเถิดแล้วท่านจะเป็นที่รัก มากกว่าคนที่ให้ของกำนัน เวลาเราไปที่ไหนเรา ชอบเอาของกำนันไปให้แล้วคนเขาก็รักเราใช่ไหมครับแต่คนเขารักเราเนื่องจากเราเป็นคนสุภาพถ่อมตนอ่อนโยนมากยิ่งกว่าที่เราเอาของกำนันไปให้เขา การที่เราเอาของกำนันไปให้เขาแต่ท่าทีเราเหนือกว่าเขาให้เขาและให้เขาต่ำกว่าเราต้องมารับใช้เรา เขาอาจจะ แสดงต่อหน้าว่าเขาช่วยเหลือเราเขารับของกำนันมาแล้วขอบใจเราแต่ในใจเขารู้สึกว่ารังเกียจที่เราไปแสดงความ ดูถูกหรือว่ายกตัวขึ้นสูงกว่าเขา เราจะเห็นได้ว่าหนังสือบุตรศิราที่เขาสอนลูกหลานเขาเนี่ยเป็นหนังสือที่เขาผ่านชีวิตมามากและเขารู้แล้วว่าการที่เธอเอาของกำนัลไปให้คนอื่นเนี่ย ดีไม่ดีคนอื่นเขาไม่ใช่ชอบนะเพราะวิธีที่เธอให้เขาเนี่ยเธอให้เขาด้วยท่าทีที่ ไปข่มเขาอย่างที่พ่อได้บอกในตอนต้นบอกว่าบางทีเดี๋ยวนี้คนในสังคมช่วยเหลือกันช่วยเหลือแล้วต้องให้คนอื่นมาอยู่ต่ำกว่าตน ทำไมเราไม่ช่วยเหลือให้เขารู้สึกว่าเขาไม่ได้ติดหนี้บุญคุณอะไรเราเราช่วยเหลือกันเพราะเรารักกันเราเป็นลูกของพระเป็นเจ้าด้วยกัน เดี๋ยวพบกันช่วงที่สามครับ
คุณเชื่อในพลังแห่งความรักมากแค่ไหน พบกับรายการ Power of Love พลังรักสร้างพลังคุณ รายการที่จะพิสูจน์ให้คุณเห็นว่าความรักยังมีอยู่บนโลกใบนี้ และมีพลังที่จะสร้างสรรค์สิ่งดีๆให้กับโลกอย่างมากมาย รับชมได้ทุกวันอาทิตย์ สิบเจ็ดนาฬิกาถึง สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาที ทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่
บทพระวรสารของนักบุญลูกาในวันนี้ยิ่งแล้วใหญ่เลยนะครับเป็นบทที่พูดถึงความสุภาพถ่อมตนอย่างตรงๆแล้วก็เป็นเรื่องที่มหัศจรรย์มากว่าในศาสนาคริสต์คาทอลิกของเราเนี่ย การที่มีคำสอนเรื่องความสุภาพถ่อมตนที่องค์พระผู้เป็นเจ้าสอนเราเนี่ยเป็นคำสอนข้อหนึ่งที่พระเยซูเจ้าทรงตรัสสอนอย่างตรงๆเลย วันสะโปโตวันหนึ่งพระเยซูเจ้าเสด็จไปเสวยพระกรยาหารที่บ้านของหัวหน้าชาวฟาริสีผู้หนึ่ง ผู้ที่อยู่ที่นั่นต่างจ้องมองพระองค์พระเยซูเจ้าทรงสังเกตเห็นผู้รับเชิญต่างเลือกที่นั่งที่มีเกียรติ จึงตรัสเป็นอุปมากับเขาว่า ไม่มีใครเชิญท่านไปในงานมงคลสมรส อย่าไปนั่งในที่ที่มีเกียรติเพราะถ้ามีคนสำคัญกว่าท่านได้รับเชิญมาด้วยเจ้าภาพที่เชิญท่านและเชิญเขาจะมาบอกท่านว่าจงให้ที่นั่งแก่ผู้นี้เถิด แล้วท่านจะต้องอับอายไปนั่งที่สุดท้าย แต่เมื่อท่านได้รับเชิญจงไปนั่งในที่สุดท้ายเถิด เพื่อเจ้าภาพที่เชิญท่านจะมาบอกท่านว่าเพื่อนเอ๋ยจงไปนั่งในที่ที่ดีกว่านี้เถิด แล้วท่านจะได้รับเกียรติต่อหน้าผู้ร่วมโต๊ะทั้งหลายเพราะทุกคนที่ยกตนขึ้นจะถูกกดให้ต่ำลงแต่ผู้ที่ถ่อมตนลงจะได้รับการยกย่องให้สูงขึ้น คำสอนของพระเยซูเจ้านั้นเป็นคำสอนที่ในพระคัมภีร์ตั้งแต่ภาคพันธสัญญาเดิมก่อนที่พระเยซูเจ้าจะมาประสูติในโลกนี้ บรรดา พระคัมภีร์ทุกเล่มได้พูดถึงเรื่องนี้ทั้งนั้นก็คือว่าพระเป็นเจ้าทรงประทับอยู่ข้างคนจนประทับอยู่ข้างคนถูกเบียดเบียนข่มเหง เพราะฉะนั้นลักษณะของการที่อยู่ในโลกนี้เราเองเราจะรู้ว่าพระเป็นเจ้าทรงประทับอยู่กับเราและเราเป็นคนที่เป็นผู้ชอบธรรมคำว่าเป็นผู้ชอบธรรมคือเป็นคนที่เรายืนอยู่ต่อหน้าองค์พระผู้เป็นเจ้าได้อย่างสง่าผ่าเผยเราไม่มีความผิดเราไม่มีบาปอะไร ก็คือคนเหล่านั้นมักจะเป็นคนที่มีความสุภาพถ่อมตนทั้งสิ้น สังคมชาวยิวกำลังจะติดเชื้อติดเชื้ออะไรครับก็คือเชื้อของสังคมรอบข้างสังคมรอบข้างในเวลานั้นมีอาณาจักรอัสซีเรียอาณาจักรเปอร์เซียอาณาจักรบาบิโลนทุกอาณาจักรมีกำลังทางทหารแล้วก็ยกตัวเองขึ้นสูงส่งแล้วก็กดขี่บรรดาประเทศที่ยากจน บรรดาประเทศที่ ไม่มีกำลังทางทหารจะสู้เขาก็ไปตีแล้วก็วางตัวเองเหนือกว่า ชาวยิวก็มีสิ่งนี้อยู่ในใจเสมอเพราะเห็นว่าเขาซื่อสัตย์ต่อพระเป็นเจ้าเขาไม่รู้สึกว่าชีวิตของเขาจะต้องยกทัพไปตีใคร เขาทำอย่างนี้ไม่เป็นเพราะเขามีองค์พระผู้เป็นเจ้าเป็นพระของเขาแล้วเขาก็ขอบคุณพระเป็นเจ้าที่ประทานสิ่งนี้ให้แต่สังคมรอบข้างที่ไม่มีพระเป็นเจ้าเที่ยงแท้เป็นพระของเขาเนี่ย ก็ทำสิ่งเหล่านี้คือไปข่มเหงคนอื่นไปกดคนอื่นแล้ววางตัวเองอยู่เหนือกว่า เพราะฉะนั้นเราจะเห็นว่าในหนังสือพระคัมภีร์ภาคพันธสัญญาเดิมมาจนกระทั่งถึงสมัยพระเยซูเนี่ย พระคัมภีร์จะสอนถึงเรื่องหนึ่งเสมอก็คือเรื่องการที่บางครั้งเราเหมือนกับเป็นคนที่ ถูกเขารังแก แต่พระเป็นเจ้าทรงยืนอยู่ข้างเราแล้วพระเยซูเจ้ามาสอนว่า เราอย่าไปติดเชื้อของสังคมที่วางตัวแบบนี้นะวางตัวข่มคนอื่นรังแกคนอื่น เพราะฉะนั้นพระเยซูเจ้าจึงสอนชาวฟาริสีชาวฟาริสีคือชนชั้นสูงในสังคมชาวยิวที่กำลังติดเชื้อมาว่าตัวเองเป็นคนที่เหนือกว่าคนอื่นเวลาไปรับประทานอาหารในงานมงคลสมรสก็ชอบเลือกที่นั่งดีๆนะครับแล้วพระเยซูเจ้าก็สอนในภาคปฏิบัติที่ทุกวันนี้ก็ยังเป็นอย่างนั้นจริงๆบางครั้งเราไปนั่งผิดที่เพราะเราอยากจะมีหน้ามีตาไปนั่งแถวหน้าแล้วก็จะมีคนมาบอกเราบอกว่าอ๋อที่นี้เขาสงวนไว้ให้สำหรับคนที่มีเกียรตินะครับขอเชิญท่านไปนั่งข้างหลังแล้วเราก็อับอายขายหน้า เรื่องนี้ไม่ใช่เรื่องใหม่ใช่ไหมครับแม้ในสมัยพระเยซูเจ้าก็มีสิ่งนี้มาแล้ว เราหันกลับมาดูจดหมายถึงชาวฮีบรูในวันนี้นะครับซึ่งเป็นบทอ่านที่สองพี่น้องท่านทั้งหลายมิได้เข้าใกล้สิ่งที่ประสาทสัมผัสได้ หรือสิ่งที่มีเปลวไฟลุกโชติช่วงหรือสิ่งที่มีความมืดมัวหรือมืดมิดหรือพายุหรือเสียงแตรหรือพระสุรเสียงซึ่งทำให้ทุกคนที่ได้ยินพากันร้องขอให้ยุติ เพราะพวกเขาทนไม่ได้ที่จะฟังพระบัญชาที่ว่าใครก็ตามแม้สัตว์ถ้าสัมผัสกับภูเขาจะต้องถูกหินทุ่มให้ตาย คนเขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูเป็นชาวยิวโบราณเขากำลังเขียนจดหมายไปเล่าให้เพื่อนๆฟังเขาว่าเรามานับถือองค์พระเยซูเจ้าถูกต้องแล้วเพราะว่าบรรพบุรุษของเราแต่ก่อนเนี่ยในสมัยที่โมเสสพาชาวอิสราเอลออกจากประเทศอียิปต์พอมาถึงภูเขาซีไนพระเป็นเจ้าจะประทานแผ่นศิลาที่จารึกพระบัญญัติสิบประการแล้วทำพันธสัญญากันนะ ชาวอิสราเอลต้องก้มหน้าเงยหน้ามองดูไม่ได้มีเสียงฟ้าแลบฟ้าร้อง แล้ว คนเขียนจดหมายถึงชาวฮีบรูบอกว่าเวลานี้เราไม่ได้มาถึงภูเขาแบบนั้นแล้วภูเขาที่ทุกคนแหงนหน้ามองดูไม่ได้แต่เราเข้ามาใกล้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้แล้วมันเป็นยุคสมัยที่เปลี่ยนไปแล้วต่างไปแล้ว ทำไมเราถึงเข้ามาใกล้องค์พระผู้เป็นเจ้าได้เพราะองค์พระผู้เป็นเจ้าทรงก้มลงมามองดูเราพระองค์ทรงเมตตาแล้วสอนเราให้มีความสุภาพถ่อมตนเพราะฉะนั้นเราไม่ได้นับถือพระเป็นเจ้าที่ ยงยืนเหนือสูงกว่าเราแล้วคอยกดข่มเหงเราแต่อยู่ในสมัยที่เรามาถึงองค์พระผู้เป็นเจ้าคือพระเยซูเจ้าที่ทรงมีเมตตาแล้วทรงยกเราขึ้นมาเพราะพระองค์ทรงเป็นผู้ที่สุภาพถ่อมตนลงมาบังเกิดเป็นมนุษย์เหมือนเรา ในวันนี้ให้เรานำบทอ่านทั้งสามบทนะครับมาพิจารณาแล้วขอให้เราได้มีความสุภาพถ่อมตนในชีวิตอย่างเฉลียวฉลาดในการที่จะแสดงความสุภาพถ่อมตนเพื่อสติปัญญาและความดีงามขององค์พระผู้เป็นเจ้าจะได้หลั่งไหลเข้ามาในชีวิตของเราสวัสดีครับ